สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกพาเที่ยว พามาตะลุยกันที่ Kidzooona สาขาเมกะบางนากันค่ะ สำหรับค่าเข้าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ อัปเดตกันตามตารางได้เลยนะคะ และสำหรับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ท่านใดอยากรู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ตามพวกเรามาดูกันได้เลยค่ะ พอเข้ามาปุ๊บ เราจะเจอโซนแรก โซนนี้นะคะ จะเน้นเรื่องของพัฒนาการความคิดของเด็กๆนะคะ จะมีของเล่นที่ให้เด็กๆออกความคิด และลงมือทำได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ถัดมาโซนที่สอง เป็นโซนโลเพทาวค่ะ จะเป็นโซนอาชีพในฝันที่ให้เด็กๆได้สวมบทบาท เป็นในสิ่งที่เด็กๆอยากจะเป็นค่ะ ในโซนนี้ก็มีให้เลือกมากกว่า สิบ อาชีพกันเลยนะคะ สำหรับเด็กๆสายลุย มาโซนนี้กันได้เลยค่ะ
Give it to me like.
โซนนี้จะให้เด็กๆได้ปล่อยพลังกันอย่างเต็มที่ เครื่องเล่นก็จะมีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งบ้านลม บ่อบอล ชิงช้า สไลเดอร์ ปั่นจักรยาน เยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ สำหรับผู้ปกครองที่มานั่งรอเด็กๆ ด้านในก็มีที่นั่งพักผ่อน มีเบาะนวดไฟฟ้า มีที่ชาร์จแบตไว้รองรับด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พวกเราลูกพาเที่ยวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Na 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 na.